เฮ้ย เผ็ดมาก ก็ไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่อะ เผ็ด อิ่มค่ะ อิ่ม อ่ะ พี่ปอ Dog cry Dog cry หมาร้องไห้ <laughs> หมาร้องไห้ค่ะ แม่ต้มให้ใหม่นะ โอเค แม่ต้มให้ใหม่นะ แม่ต้มให้ใหม่ แมว ผมบางเลยค่ะ เอ่อ ทำสีผมบ่อย ทำสีผมบ่อยไม่เป็นไรนะคะ อ่า แพ้น้ำยากัดสีผม เป็นผมที่เส้นใหญ่แล้วแบบมัน มัน มันไม่กินอ่ะ กินอยู่แต่ว่ามันต้องใส่นานๆเป็นสองชั่วโมงอย่างนี้ไง ทีนี้ ผมเสียเพราะช่างนะ ผมเสียเพราะช่าง ช่างบอกว่าต้องกัด ต้องกัดน้ำยา พอเชื่อช่างแล้วก็แบบผมเสีย ผมพัง นี่มันเป็นทรงผมทรง ทรงเสื้อ ไปจะพา ทัวร์บ้านค่ะ พี่บอ ใบตองเหลืองเลยค่ะ เพราะว่า มันหนาวเดือนที่แล้วมันหนาว สี่โมงแล้ว ลูกชายจะกลับโรงเรียนแล้ว นี่ก็ เอานก นก นกมา อันนี้ นกมาแอบ นกมาแอบกินอาหารแมวอีกแล้ว The bird come get it. Crunchy cat. งงผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยค่ะ